จัดอันดับ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จาก10กฎหมายสุดแปลกของประเทศเกาหลีเหนือที่คุณนั้นอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราวของประเทศที่มีการควบคุมประชาชนที่เข้มงวดที่สุดในโลก ซึ่งหนึ่งในประเทศที่หลายคนนึกถึงเนี่ยครับคงจะหนีไปไม่พ้นประเทศเกาหลีเหนือแถมประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยครับก็ยังอยู่ภายใต้การปกครองของทางด้านรัฐบาลเผด็จการที่ได้สืบทอดอำนาจจากรุ่นสู่รุ่นดังนั้นแล้วมันจึงมีกฎหมายและข้อบังคับที่เข้มงวดจนบางเรื่องเนี่ยครับอาจจะฟังดูเหลือเชื่อซึ่งคลิปนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจะพาทุกท่านไปทำความรู้จัก10กฎหมายสุดแปลกของประเทศเกาหลีเหนือที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนและไอ้10เรื่องราวกฎสุดแปลกของประเทศเกาหลีเหนือนี้จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอันดับที่1คุณไม่มีสิทธิ์เลือกทรงผมเองได้ในขณะที่คนทั่วโลกเนี่ยครับสามารถทำสีผมดัดออนหรือเลือกทรงผมที่ตามใจชอบแต่ในประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยครับคุณไม่มีสิทธิ์เลือกทรงผมเองได้เพราะว่าทางด้านรัฐบาลเนี่ยครับจะเป็นผู้กำหนดให้ประชาชนเนี่ยครับสามารถเลือกทรงผมได้จากรายการที่รัฐอนุมัติเท่านั้นโดยปัจจุบันนี้เนี่ยครับมี10ทรงผมสำหรับผู้ชายและ18ทรงผมสำหรับผู้หญิงซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับเป็นทรงผมเรียบง่ายไม่มีแฟชั่นจ๋าผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยครับห้ามทำสีผมหรือจะแต่งทรงผมให้ดูแปลกประหลาดเกินไปหากใครฝ่าฝืนเนี่ยครับอาจจะถูกตำรวจจับและถูกลงโทษได้ทันทีแต่เรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือสำหรับท่านคิมจองอึนแล้วเนี่ยครับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือสามารถใช้ทรงผมที่ไม่มีในรายการที่อนุญาตให้ประชาชนเลือกใช้ได้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าท่านคิมจองอึนเนี่ยครับสามารถไว้ผมยาวได้สินะอันดับที่2ห้ามใส่กางเกงยีนสีฟ้าเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับกางเกงยีนที่เราสวมใส่กันในทุกๆวันเนี่ยครับอาจจะเป็นเรื่องที่ธรรมดาแต่ในประเทศเกาหลีเหนือแล้วกางเกงยีนสีฟ้าเนี่ยครับอาจจะถูกแบนอย่างเด็ดขาดเพราะว่าอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าท่านคิมจองอึนเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาแถมยังเป็นประเทศที่พวกเขาเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นศัตรูทางด้านการเมืองและถ้าใครฝ่าฝืนใส่กางเกงยีนสีฟ้าออกมาเดินเล่นข้างถนนแล้วก็ท่านผู้ฟังเนี่ยครับอาจจะถูกตำรวจสอบสวนและอาจจะถูกส่งไปยังค่ายกักกันครับเพื่อปรับทัศนคติแต่ถ้าเป็นกางเกงยีนสีดำเนี่ยครับกลับสามารถใส่ได้ตามปกติเพราะว่าถือเป็นสีกลางครับไม่ได้สื่อถึงด้านตะวันตกมากเกินไปอันดับที่3การใช้อินเทอร์เน็ตที่ถูกควบคุมจนไม่มีอิสระโดยสำหรับทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เราเนี่ยครับขาดไม่ได้แต่ในประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยครับประชาชนทั่วไป ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแบบที่เรารู้จักกันได้ ซึ่งทางด้านประชาชนเนี่ยครับจะได้รับอนุญาตให้ใช้คอมพิวเตอร์ ที่จะสามารถเข้าถึงได้แค่อินเทอร์เน็ตของประเทศ ที่มีชื่อว่ากวางมายอง แถมกวางมายองนี้เนี่ยครับก็มีแค่เพียงเว็บไซต์ทางด้านรัฐบาลที่คัดเลือกมาแล้ว จะไม่มี Google หรือ Facebook และ YouTube นะครับ แต่สิ่งที่มันมากไปกว่านั้นก็คือ หากใครเนี่ยครับพยายามเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของต่างประเทศ อาจจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง และบางคนเนี่ยครับอาจจะถึงขั้นส่งไปยังค่ายกักกัน เพราะว่าแค่ดูข่าวจากต่างประเทศเท่านั้น อันดับที่ 4 ดูหนังจากต่างประเทศ อาจจะถูกลงโทษถึงขั้นต้องตุยกันเลยทีเดียว ซึ่งหลายๆคนเนี่ยครับอาจคิดว่าการดูหนังเนี่ยครับเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากคุณเนี่ยครับได้อยู่ในประเทศเกาหลีเหนือ แค่ท่านผู้ฟังเนี่ยครับมีหนังของเกาหลีใต้ หรือฮอลลีวูดเนี่ยครับอยู่ในบ้าน ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยครับถูกจับและถูกตุยกันได้เลยทีเดียว ซึ่งในช่วงที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ได้มีข่าวลือกันนะครับว่า ได้มีประชาชนบางส่วนเนี่ยครับถูกจับได้ ว่าไปแอบดูซีรีส์เกาหลีใต้ครับและก็ได้ถูกลงโทษ และการตุยในครั้งนั้นเนี่ยครับก็ไม่ได้ตุยในสถานที่ลับๆนะครับ แต่ทางด้านรัฐบาลเนี่ยครับยังพาไปตุยต่อหน้าสาธารณชน และไม่ใช่แค่คนดูเท่านั้นนะครับที่จะเสี่ยงโดนลงโทษ แต่ถ้าคุณเนี่ยครับเป็นคนขายหรือคนแจกหนังพวกนี้อาจจะมีโทษถึงขั้น อ้าวผิด กันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ปฏิทินของเกาหลีเหนือไม่เหมือนของโลก ในขณะที่คนทั่วโลกเนี่ยครับใช้ปฏิทินคศหรือพศ แต่ประเทศเกาหลีเหนือแล้วเนี่ยครับใช้ปฏิทินจูเซ ซึ่งเป็นการนับปีจากปีที่คิมอิลซุงเนี่ยครับผู้นำคนแรกของประเทศเนี่ยครับเกิดปี 1912 ดังนั้นแล้วถ้าคุณเดินทางไปเกาหลีเหนือ และเห็นป้ายที่เขียนว่าปีจูเซเนี่ยครับ113 อย่าตกใจนะครับ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยครับมันหมายถึงปีคศ 2024 ตามระบบของเรานั่นเอง อันดับที่ 6 การขับรถเป็นสิทธิพิเศษของคนบางกลุ่มเท่านั้น ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยครับใครๆเนี่ยครับก็สามารถมีรถได้ แต่ที่เกาหลีเหนือแล้ว ประชาชนทั่วไปเนี่ยครับแทบไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ ซึ่งการมีสิทธิ์ที่จะครอบครองรถยนต์นั้นเนี่ยครับมีเพียงแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูง ข้าราชการ และคนที่ได้รับอนุญาตหรือไว้วางใจกับทางรัฐบาลเท่านั้น ส่วนทางด้านประชาชนทั่วไปเนี่ยครับจะต้องใช้จักรยาน หรือระบบขนส่งมวลชนที่จำกัดเอามากๆ อันดับที่ 7 ต้องมีใบอนุญาตถึงจะใช้โทรศัพท์มือถือได้ ปัจจุบันเนี่ยครับชาวเกาหลีเหนือสามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ แต่ครับแต่การที่จะเป็นเจ้าของโทรศัพท์นั้น จะต้องได้รับอนุญาตจากทางด้านรัฐบาลก่อน และที่สำคัญเลยเนี่ยครับโทรศัพท์ที่ใช้จะไม่สามารถโทรออกนอกประเทศได้ เพราะว่าทางด้านรัฐบาลเองเนี่ยครับจะต้องป้องกันการแพร่กระจายของข้อมูลจากภายนอก และถ้าใครถูกจับได้ว่าใช้โทรศัพท์ติดต่อกับคนภายนอกแล้วก็ อาจจะถูกเข้าค่ายกักกันทันทีอันดับที่ 8 วันเศร้าแห่งชาติห้ามหัวเราะหรือมีความสุขเด็ดขาดทุกวันที่ 17 ธันวาคมของทุกๆปีจะเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของท่านคิมจองอึนผู้นำรุ่นที่ 2 ของเกาหลีเหนือและในวันนั้นเนี่ยครับประชาชนเนี่ยครับจะต้องแสดงความโศกเศร้าและต้องแสดงความเคารพอย่างจริงจังห้ามหัวเราะห้ามดื่มสุราห้ามมีความสุขเพราะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้นำหากใครฝ่าฝืนเนี่ยครับอาจจะถูกจับตัวไปลงโทษได้ทันทีอันดับที่ 9 ห้ามฟังเพลงที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางรัฐซึ่งเพลงที่ไม่ได้รับอนุญาตหรืออนุมัติจากทางรัฐเนี่ยครับถือได้ว่าผิดกฎหมายหากคุณมีเพลงต่างชาติหรือแม้กระทั่งเพลงของเกาหลีเหนือเองที่ทางรัฐเห็นว่ามันไม่เหมาะสมคุณเนี่ยครับอาจจะถูกลงโทษ ได้เฮ้ยแอดเนี่ยครับก็ช่างเหนื่อยซะจริงๆกับการใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้พูดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ติดเหลืองติดแดง YouTube ท่านเจ้าขาโปรดพิจารณาอย่าให้คลิปนี้ติดเหลืองเลยนะครับอันดับที่ 10 ประชาชนถูกแบ่งออกเป็นชนชั้นตามความจงรักภักดีต่อรัฐทางด้านประชาชนในเกาหลีเหนือได้ถูกแบ่งออกเป็น 3 ชนชั้นหลักๆตามระบบที่เรียกว่าซองปุนซึ่งชั้นที่1เนี่ยครับก็ได้แก่ชนชั้นภักดีคนที่ใกล้ชิดและจงรักภักดีต่อรัฐบาลส่วนชั้นที่2เนี่ยครับก็คือชั้นกลางนั่นก็คือคนทั่วไปครับที่ไม่ได้เป็นศัตรูแต่ก็ไม่ได้รับสิทธิพิเศษอะไรส่วนชั้นสุดท้ายเนี่ยครับก็คือชั้นศัตรูกลุ่มที่ถูกมองว่าต่อต้านรัฐบาลซึ่งมักจะถูกกดขี่และเลือกปฏิบัติ โดยแอดเนี่ยครับก็จะสรุปท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับโดยทางด้านกฎหมายของเกาหลีเหนือเนี่ยครับหลายข้อเนี่ยครับอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อแต่นี่คือความเป็นจริงที่ประชาชนที่แห่งนั้นเนี่ยครับจะต้องเผชิญแล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับกฎหมายเหล่านี้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันแล้วกันนะครับและถ้าหากคลิปนี้ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะครับ1 2 3 คลิปอย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ